สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายปฏิภาณ ล้อมแพน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นมัคคุเทศก์น้อยชุมชนลาวเวียงกองโคครับ
ผมชื่อเด็กชายเกษกรเนนพรหมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเป็นมัคคุเทศก์น้อยของชุมชนลาเวียงบ้านกองโคครับ
หนูชื่อเด็กหญิงปัญญาคงแก้ว ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นมัคคุเทศก์น้อยของลาเวียงบ้านกองโคค่ะ
วันนี้ผมจะขอพาทุกท่านมาร่วมเรียนรู้ประวัติศาสตร์และประเพณีของชุมชนลาเวียงกองโคผ่านกิจกรรมรูปเล่าเรื่องบนฝาผนังในโบสถ์ของวัดกองโค ที่บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรม และความเชื่อของชาวกองโคที่สืบทอดกันมานับชั่วอายุคนครับ เราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือภาพบนฝาผนังของในโบสถ์วัดกองโคที่พวกเราจะมานำเสนอในวันนี้ครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีนะคะเราไปดูกันเลยนะคะ
ภาพนี้เป็นภาพของคุณปู่หรือคุณตากำลังหับหาบกังหันตามพระไปบิณฑบาตในตอนเช้า ประเพณีหาบจังหันเป็นประเพณีโบราณ ที่ชาวลาวเวียงจัดเตรียมข้าวปลาหาบแล้วหาบตามพระไปที่วัดด้วยความศรัทธาในวันพระใหญ่ ไม่เพียงแต่การทำบุญ ยังสะท้อนถึงความกตัญญูมีน้ำใจ และความสามัคคีของในชุมชนลาวเวียงกองโคด้วยนะคะ ภาพนี้เป็นภาพประเพณีลอยเรือเทียนค่ะ ประเพณีลอยเรือเทียนเป็นประเพณีของชาวบ้าน เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าขอขมาพระแม่คงคาในวันลอยกระทงค่ะ เรือเทียนทำมาจากต้นกล้วยนำมาเสียบเรียงกันและประดับตกแต่งด้วยเรือเทียนด้วยสวยงามค่ะ ภาพนี้คือภาพประเพณีแห่ต้นดอกผึ้งค่ะ ที่เห็นต้นกล้วยประดับด้วยไม้ขีดไฟยารักษาโรคและเครื่องไทยธรรมค่ะ เรียกว่าต้นผึ้งค่ะ หลังสงกรานต์ของทุกปีชาวบ้านทำพิธีแห่ต้นผึ้งเพื่อเป็นการขอขมาสิ่งศักดิ์ที่คือวัดในวัดสงกรานต์เราจะไปกับวัดเจดีย์ทรายสรงน้ำพระที่วัยรุ่นทำความสกปรกไว้ ต้นผึ้งนำมาจากต้นกล้วย และนำเทียนขี้ผึ้งไปเคี่ยวค่ะ และนำมะละกอมาแกะสลักเป็นรูปดอกไม้และนำมาจุ่มลงค่ะ และนำไปจุ่มลงในน้ำเปล่าอีกรอบแล้วค่อยๆเอาขึ้นมาเป็นรูปดอกผึ้งค่ะ
ภาพนี้นะครับจะเป็นประเพณีเลี้ยงปู่ ภาพนี้นะครับจะเห็นชาวบ้านนำต้มขาวต้มแดง หมู ไก่ บุหรี่มาไหว้กันครับ ศาลปู่ใต้ต้นตะเคออยู่หลังป่าช้าวัดกองโค ชาวบ้านจะมากราบไหว้กันครับ ทำในช่วงเดือนหกเริ่มฤดูฝนครับก่อนทำไร่ทำนาครับ ภาพนี้นะครับเป็นประเพณีตักบาตรเทโว จะเป็นการจำลองขบวนพระสงฆ์เดินลงจากเขาบนลงขับยังประเพณีท้องถิ่นของชาวลาวเวียงกองโคนี่คือประเพณีตักบาตรเทโวครับ ชาวบ้านจะตักบาตรเพื่อระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นภาพที่ อบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยศรัทธาของชาวลาวเวียงกองโคครับ
และนี่คือประเพณียกธงเพื่อแสดงออกถึงความสามัคคีในชุมชน จัดขึ้นในวันสิ้นสุดในวันสงกรานต์เพื่อเพื่อให้ชาวบ้านร่วมกิจกรรมรื่นเริงและทำมาหากินกันต่อครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของรูปเล่าเรื่อง ชุมชนลาวเวียงกองโคที่ไม่ใช่แค่ภาพวาดธรรมดา แต่เป็นความทรงจำวิถีชีวิตในชุมชน ที่ชาวลาวเวียงกองโครักและห่วงแหนและภาคภูมิใจผมหวังว่าทุกท่านจะได้สัมผัสถึงความงดงามของชุมชนเราที่คนรุ่นก่อนอยากจะฝากไว้ให้ลูกหลานได้ภาคภูมิใจครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย